ขอสวัสดีพี่น้องสายเขียวนะครับ วันนี้น้ำลดแล้วนะฮะก็เลยจะมาอัปเดตให้กับพี่น้อง ได้รู้ว่าต้นไม้ที่ถูกน้ำท่วมเป็นอย่างไรนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือต้นตะเคียนทองนะครับถ้าพี่น้องได้ชมคลิปก่อนก็จะเห็นว่า น้ำระดับสูงนะฮะจะมองเห็นต้นตะเคียนเล็กน้อยนะครับ แต่ตอนนี้น้ำลดแล้วนะครับผ่านไป1อาทิตย์นะฮะ เราไปชมกันใกล้ๆเลยนะครับเพราะว่ามันเดินลงได้แล้วฮะ แต่น้ำก็ยังท่วมขังอยู่นะครับ น้ำก็ยังท่วมขังอยู่นี่ครับ วันก่อนนี้ระดับน้ำก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับก็จะเหลือยอดสักเล็กน้อยนะครับไม่ท่วมมิด นะครับ นี่ฮะยังแตกยอดใหม่สบายเลยครับผม ตะเคียนทองนั้นก็สูงประมาณสัก1 เมตรนะครับต้นนี้ก็ ปลูกมาได้1 ปีนะครับ แล้วก็น้ำมาท่วม2 ครั้งนะฮะเมื่อปีที่แล้วปี63ก็ท่วมจนมิดนะครับ แช่นานอยู่1 เดือนแต่ปีนี้โชคดีน้ำมาแค่1 อาทิตย์นะครับ สบายครับ สบายเลยนะครับไม่มีปัญหา นี่อีกต้นหนึ่งนะครับพี่น้องต้นกระถินเทพา นะครับปลูกเมื่อปีที่แล้ว ก็คือปี63ปี64นี่ก็สูงสักประมาณ2 เมตรนะครับระดับนี้มาท่วมก็ไม่มีปัญหา ปีที่แล้วก็ท่วมมิดนะครับ ก็ไม่ตายนะครับผม ตรงนี้มันเป็นร่องนะฮะระหว่างต้นปาล์มนะครับมันว่างผมก็เลย เอาต้นไม้มาปลูกนะครับเพราะว่าเสียดายพื้นที่นะครับ เดี๋ยวมาดูต้นอื่นๆกันบ้างนี่ครับ ต้นตะเคียนนะครับผม เพราะว่าจะเลือกเฉพาะต้นที่ทนน้ำท่วมนะครับต้นที่ทนน้ำท่วม ก็จะมีต้นตะเคียนต้นยางนาต้นกระถินเทพานี่ครับ สูงสัก1 เมตรแล้วครับ1 ปีผ่านไปนะครับผม นี่ครับน้ำท่วมไม่ตายนะครับปีที่แล้วน้ำท่วมจนมิดนะฮะ นี่ครับ น้ำท่วมจนมิดเลย แล้วก็ผมก็ปลูกแบบปล่อยนะครับก็คือให้เทวดาดูแล หน้าแล้งก็ไม่เคยรดน้ำนะครับ ก็ถือว่าตะเคียนก็ทนแล้งได้ดีเช่นกันนะครับ ถือว่าทนแล้งได้ดีระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ผมว่าทนกว่ายางนานะครับผม นี่ครับ ตรงบริเวณนี้ก็ปลูกไปนะครับปลูก กระถินเทพาปลูกตะเคียนทองนะครับในร่องนี้นะฮะ แต่ว่าตรงนี้มี10ไร่ก็ปลูกยางนาปลูกกันเกลา หลายอย่างนะครับเดี๋ยวไปชมรอบๆกันครับผม พามาดูต้นกันเกลานะครับที่คลิปก่อนนั้นจมอยู่ใต้น้ำนะครับนี่ฮะต้นนี้นี่ครับ แช่ในน้ำอยู่ประมาณสัก7วันนะครับดูร่องรอย นี่ครับ ใบก็น่าจะเริ่มช้ำๆแล้วฮะนี่ฮะ พี่น้องสังเกตเห็นสีน้ำตาลหรือสีดำๆเป็นจุดๆนี่ฮะ แสดงว่าใบช้ำแล้วนะครับ ก็ถือว่ายังโชคดีนะฮะยังไม่ตายนะครับ อาทิตย์ก่อนนั้นจมมิดเลยนะครับผม บริเวณนี้นะครับน้ำท่วมสูง นะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันนะครับ นี่ครับ นี่คือร่องรอยหลังจากถูกน้ำท่วมนะฮะ ใบก็จะ เริ่มช้ำนะครับ ต้นนี้ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับ7วันนี้พอได้นะฮะแต่ว่าถ้านานกว่านี้ผมว่าไม่แน่นะครับกันเกลานะฮะ โอ้โหต้นนี้โดนหนอนลงนะครับ โดนหนอนลงแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะแตกใหม่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าต้นยังเขียวๆอยู่ นี่ครับหนอนชอบเจาะนะฮะ กันเกลาชุดนี้เพิ่งปลูกได้สัก2เดือนก่อนน้ำท่วมนะครับ นี่ครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนถ้าพี่น้องย้อนไปดูคลิปนะครับคลิปล่าสุดเนี่ยฮะนะครับที่ผมลงนี่นะฮะ ก็บริเวณนี้ก็จะมองไม่เห็นต้นไม้เลยนะครับมองไม่เห็นต้นกันเกลา เต็มไปด้วยน้ำนะครับผม เราไปดู ต้นอื่นๆกันบ้างครับ นี่คือต้นแดงนะครับ เมื่อคลิปก่อนนั้นเหลือแค่4ใบที่โผล่พ้นน้ำนะครับนี่ฮะ4ใบนี้นะครับนอกนั้นจมอยู่ใต้น้ำสักอาทิตย์หนึ่ง ดูจากใบแล้วนี่ยังแข็งแรงอยู่นะครับใบยังไม่ บอบช้ำไม่เน่าว่างั้นนะฮะไม่เปื่อยเน่ายังดีอยู่เลยนะครับ สัก7วันนี้ก็พอได้นะครับพี่น้องต้นแดงนะครับ ปีนี้มันท่วมแค่ประมาณ7วันนะครับไม่รู้ว่ามันจะมาอีกหรือเปล่าเพราะว่า วันนี้วันที่7นะครับ7 ผมมาถ่ายทำไว้ตอนน้ำท่วมวันนั้นวันที่2ซึ่งก่อนวันที่2มันก็ท่วมมาสักวัน2วันแล้วนะครับ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับที่จมอยู่ใต้น้ำ ก็ยังดูดีอยู่นะครับ ยังดูดีอยู่สัก7วันนี่ครับ ปีนี้มันท่วมประมาณนี้นะครับต้นแดงต้นนี้ก็โอเคนะครับรวมถึงต้นอื่นๆก็โอเค นะครับเดี๋ยวไปดูไม้ชนิดอื่นกันครับ ต้นขี้เหล็กก็รอดปลอดภัยนะครับไม่มีปัญหา นะครับผม อยู่ได้สบายนะครับ นี่ครับนี่อีกต้นหนึ่งนะครับ แตกยอดใหม่ด้วยนะครับผม นี่ต้นพยอมที่คลิปก่อนถ่ายเอาไว้นะครับ ก็โอเคนะครับสัก7วันนี่ไม่เสียหายนะครับไม่เสียหาย อันนี้เป็นกฐินเทพาที่ปลูกปีนี้นะครับปลูกปีนี้ นี่ครับ แตกยอดด้วยนะครับกฐินเทพา พาพี่น้องมาดูยางนาต้นนี้น่าจะสัก 3-4 ปีได้แล้วมั้งครับ ไม่มีปัญหาเลยครับได้น้ำยิ่งแตกยอดดีนี่ครับโอ้โห นี่ครับยางนาทนน้ำท่วมอยู่แล้วนะครับโอ้โหนี่ ดูต้นนี้ ต้นนี้ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปี63นี่ปี64ครับโดนน้ำท่วมไปอาทิตย์หนึ่งแตกยอดเลย อ๋อนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ อันนี้กันเกลาก็ไม่ตายนะฮะเพียงแต่โดนแมลงเจาะ ทำลายเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่มาดูต้นนี้ครับพี่น้อง ต้นนี้คือต้นตะเคียนทองรุ่นแรกที่ผมปลูกเอาไว้นะครับเป็นต้นไม้ที่ทนน้ำท่วม ได้ดีเป็นอย่างมาก ตะเคียนต้นนี้น่าจะอายุ 6-7 ปีนะครับ 6-7 ปีนะครับผ่านน้ำท่วมใหญ่มาหลายครั้งมากนะครับบางปีก็1เมตร2เมตร2เมตรก็เคยมีนะครับพี่น้องระดับน้ำท่วมสูงถึง2เมตรแต่ผมจำปีไม่ได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนี่ครับต้นใหญ่นะครับนี่ฮะ นี่ครับ ผ่านน้ำท่วมมาหลายครั้งมากนะครับ ก็รอดมาได้นะครับรอดมาได้เลย ทำให้มั่นใจนะครับ ก็เลยปีนี้ก็เลยปลูกเพิ่มนะครับ ปลูกเพิ่ม จนเต็มพื้นที่นะครับปลูกไประหว่างกับต้นปาล์มนี่นะฮะแทรกต้นปาล์มไป กันเกลาน่าจะปลูกเมื่อปีที่แล้วนี่ครับ รอดมาได้นะครับผม นี่ต้นยางนา อันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่2ที่ปลูกเอาไว้นะครับผมรุ่นที่2ต้นยางนาก็ทนน้ำท่วมอยู่แล้วนะครับยางนาตะเคียนทอง หายห่วงเลยนะครับก็ผ่านน้ำท่วมมา1เมตร2เมตรแช่เป็นเดือนเหมือนกันนะครับพี่น้อง ถ้าได้ขนาดนี้ก็สบายแล้วนะครับสบายแล้ว โอ้กันเกลาตัวนี้ก็ยางสวยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ปีที่แล้วน้ำก็ท่วมสักประมาณสัก 30-50 เซน นานเป็นเดือนไม่ตายนะครับ ปีนี้ท่วม7วันนะครับลดไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูบริเวณอื่นกันบ้างนะครับ อันนี้คือต้นกันเกลานะครับที่ยังถูกน้ำ แช่อยู่นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ต่ำนะครับไม่สามารถระบายน้ำได้ นะครับก็คงจะแช่อีกนานนะครับก็ดีเหมือนกันจะได้รู้ว่า จะทนได้สักกี่วันนะครับผม เพราะว่าตรงนี้เป็นร่องนะฮะเป็นร่องแล้วก็ปลูกเอาไว้เยอะเลยนะครับ ดีแล้วครับจะได้ทดลองดูว่าสักกี่วันนะฮะเดี๋ยวจะติดตามผลให้พี่น้องได้ทราบนะครับ อันนี้คือต้นยางนานะครับ บางส่วนก็ยังจมอยู่ใต้น้ำนะฮะนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ต่ำเหมือนกันนะครับ เพราะว่า บนคันนั้นก็น้ำลดแล้วฮะไม่ท่วมแล้วน้ำลดแล้วแต่ตรงนี้ นี่ครับระดับสัก หัวเข่าได้ครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็มันก็จะแช่อยู่อีกนานนะครับเพราะว่ามันเป็นที่ต่ำระบายน้ำไม่ได้ นะครับแต่ผมไม่กังวลนะฮะเพราะว่าเคยปลูกมาแล้วเคยเห็นมาแล้วนะครับ แต่ก็เอามาให้พี่น้องได้เห็นนะครับเผื่อท่านที่ มีพื้นที่แบบผมแล้วอยากจะปลูกไม้ป่านะครับยางนานี่ก็ มาเป็นที่หนึ่งเลยนะฮะยางนาตะเคียนทองนะครับ เดี๋ยววันนี้วันที่7นะครับอันนี้ก็คือผ่านน้ำท่วมมาแล้ว น่าจะมิดนะครับนี่ฮะเพราะว่า ดูจากร่องรอยแล้วนะครับท่วมมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ จมอยู่ใต้น้ำอาทิตย์หนึ่งไม่เป็นปัญหา นะครับ แล้วก็จะแช่อยู่อย่างนี้น่าจะอีกหลายวันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีว่าจะสักกี่วันนะครับน้ำถึงจะลด เป็นปกติ แต่คาดว่าอีกน่าจะเป็นครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้ทราบทีหลังนะครับ นี่คือต้นยางนานะครับเมื่ออาทิตย์ก่อนจมมิดเลยนะครับ แต่วันนี้ สบายแล้วครับผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง ไม่มีปัญหานะฮะถ้าอาทิตย์หนึ่งนี่ครับ อันนี้กระถินเทพา สบายนะครับ เพิ่งปลูกเมื่อปีนี้นะฮะได้สัก 2-3 เดือนนะครับ อันนี้ยางนานะครับผม ถัดมาก็เป็นกระถินเทพานี่ครับ นี่ต้นกันเกลาที่ถ่ายไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนที่ลงในคลิปนะครับคลิปก่อนนี้ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ผมก็จะปลูกสลับแบบนี้นะครับกระถินเทพา แล้วก็ตามด้วยกันเกลานะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือต้นปาล์ม เดี๋ยวให้พี่น้องได้เห็นภาพกว้างๆก่อน ปาล์มนี้8 คูณ 8 เมตรนะครับปลูก8 คูณ 8 เมตร นี่ต้นปาล์มนะครับ นี่คือร่องของ ปาล์มผมก็เอาไม้ป่ามาปลูกไว้ทั้งสองข้างนะครับ นี่แถวที่หนึ่งนะครับ ก็ยาวไปนู่นนะครับพี่น้อง มาทางนี้ก็อีกแถวหนึ่งนะครับนี่ฮะ ก็ยาวไปนู่นเหมือนกันนี่ครับ เพราะว่าวางแผนไว้ว่าเมื่อสักวันหนึ่งเรา ปาล์มมันสูง มันสูงมันจะลำบากในการเก็บเกี่ยวนะครับเราก็ สักวันหนึ่งอีก23 ปีก็ต้องโค่นไปนะครับโค่นทิ้ง ก็จะเหลือไม้ป่านี่ครับปลูกรอเอาไว้แล้วนะครับผม ปลูกรอเอาไว้แล้วนะครับ ไม่ได้ปลูกแค่ปาล์มอย่างเดียวนะครับเพราะว่าจะเสียเวลามากถ้าอีก20 ปีข้างหน้านะครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้าอย่างนี้ก็สบายแล้วครับยิ้มได้เลยต้นไม้ไม่ตายนะครับไม่เสียหาย นี่ครับ อันนี้คือกฐินเทพาที่ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับปี63มาปี64ครบ1ปีนะครับสูงประมาณสัก2เมตรเกือบ3เมตรได้แล้วมั้งครับ2เมตรกว่าแล้ว นี่ครับ นี่ครับต้นไม้ ที่ปลูกเมื่อปีที่แล้วนี่ครับ มีตะเคียนทองนะฮะ ก็รอดมาได้นะครับปีที่แล้วก็โดนน้ำท่วม นี่ครับมียางนา ครับผม ถัดไปก็เป็นตะเคียนนะครับแล้วก็มีกฐินเทพาแทรกบ้าง ก็นี่แหละครับไม้หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งก็คือกันเกลานะครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบต้นกันเกลานะฮะ และเขาก็บอกว่ามันทนน้ำท่วมได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็อายุ1 ปีแล้วครับผม ปลูกสักเดือนนี้แหละฮะเดือนตุลานี่แหละ กันยาตุลาประมาณนี้นะครับเมื่อปี63ตอนนี้ก็สูงเป็นเมตรแล้วสบายแล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ต้นยางนานะครับ ถัดมาก็เป็น ตะเคียนทองนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้ ก็ปลูกสลับไป กันไปแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ยาวไปนู่นเลย นี่ขอแวะนี่หน่อยครับพี่น้องสามสหายนี่ครับ นี่คือต้นยางนารุ่นแรกๆนะครับ น่าจะอายุสัก7 ปีได้แล้วมั้งครับ พวกนี้นะฮะ ทดลองปลูก ได้สัก7 ปีแล้ว มาดูใกล้ๆกันเลย โอ้ต้นนี้มี2นางนะครับนี่ฮะ ก็ผ่านน้ำท่วมมาหลายครั้งแล้ว นะครับ ท่วม1 เมตร2 เมตรแช่นานเป็นเดือนไม่ตายนะครับไม่ตาย นี่ครับ สบายเลยครับพี่น้อง ต้นยางนาต้นตะเคียนทองชอบที่ลุ่มนะฮะ ก็เลยทำให้เกิดความมั่นใจนะครับก็เลยเอามาปลูกทยอยมาปลูก จนปีนี้ก็ปลูกเต็ม10 ไร่แล้วครับนี่ฮะ ต้นตะเคียนทอง ต้นยางนานี่ครับนี่กฐินเทพาโอ้โหนะครับ ปีเดียวครับพี่น้อง นี่ครับพุ่งไปแล้วครับโอ้โหนู่นนู่นนู่นครับ ต้นนี้น่าจะสัก3 เมตรได้นะครับ3 เมตรเกือบ4 เมตรแล้วนะครับ รอดดีมากนะครับกฐินเทพาผมวางแผนไว้ว่าสัก10 กว่าปีนี้ก็จะ ได้ใช้งานนะครับพอเราตัดกฐินเทพาออกนี่ครับ เหลือต้นนี้ ต้นยางนานะครับผม นี่ครับ อันนี้กฐินเทพา2 เมตรได้แล้วครับ2 เมตรได้แล้ว นี่ต้นนี้ก็อย่างสวยนะครับ น้ำท่วมไม่ตายแล้งก็ไม่ตายทนแล้งด้วยโตเร็วด้วย อาจจะไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเราก็ใช้งานตามความเหมาะสมของไม้นั้นๆไปนะครับเราก็เลือกใช้เอานะฮะผมก็ปลูกเอาไว้เยอะนะครับ ก็สบายแล้วครับพี่น้อง <laughs> นะครับต้นไม้น้ำก็ลดแล้วต้นไม้ก็ไม่เสียหายเลยนะครับ ไม่เสียหายเลย ก็มาอัปเดตให้กับพี่น้อง ได้ รู้ได้เห็นกันนะครับท่านที่มี ที่ลุ่มที่ต่ำที่น้ำท่วมนะครับที่ของผมมีน้ำท่วมทุกปีนะฮะเป็นประจำทุกปีมากบ้างน้อยบ้างนะครับ บางทีก็ท่วมครึ่งเดือนบางทีก็เป็นเดือน2 เดือนแล้วแต่ปีนะครับแล้วแต่ปี เพราะมันเป็นที่ราบลุ่มเป็นที่ติดกับลำห้วยนะครับ นี่พี่น้องต้นยางนา รุ่นแรกน่าจะสัก 6-7 ปีแล้วครับ สบายเลยครับผม นี่ก็อีกทีนะครับพี่น้องที่เห็นมานะครับก็จะมีต้นตะเคียนทองต้นยางนา นะครับกฐินเทพาต้นกันเกลา นะครับที่รอดมานะครับน้ำท่วมแล้วก็อยู่ได้นะครับอยู่ได้สบาย นะครับ นี่พามาชมต้นนี้ฮะพี่น้อง ต้นนี้คือต้นทะลอกนะฮะปลูกเมื่อปีนี้แหละครับปลูกปีนี้ เป็นไม้โบราณหายากนะครับแล้วก็ชอบที่ราบลุ่มนะฮะ ขึ้นตามริมตลิ่ง ริมห้วยริมแม่น้ำนี่ครับ เป็นไม้โบราณหายากใกล้สูญพันธุ์เป็นไม้วงยางด้วยนะครับ มีดอกหอมนี่ฮะ ก็เอามาปลูกนะครับเดี๋ยวจะพยายามหาไม้ที่ เข้ากับ สภาพแวดล้อมนะครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นยางนารุ่นแรกๆฮะ 6-7 ปี สูงไปนู่นนะครับ ฉะนั้นการจะปลูกไม้นี่เราก็ต้องศึกษาด้วยนะครับว่าพื้นที่เราเป็นอย่างไร นะครับเป็นที่ต่ำที่สูงไม้ชนิดไหนเหมาะนะครับผม นี่พามาดูตะเคียนพี่น้องต้นนี้อย่างใหญ่ นี่ครับโอ้โห น่าจะสัก7 ปีได้แล้วครับต้นนี้นะครับผม7 ปีได้ละ โอ้โหโคนอย่างใหญ่เลยครับผม ปุ๋ยไม่เคยใส่นะครับน้ำก็แทบจะไม่เคยรดหญ้า ตัดบ้างไม่ตัดบ้างนะครับผม นี่ครับ โอเคนะครับพี่น้อง ฉะนั้นสรุปอีกทีนึงโอ้โหสรุปหลายทีมาก ยางนาตะเคียนทอง กระถินเทพานะครับต้นกันเกลาที่ผมปลูกเอาไว้ก็ รอดจากน้ำท่วมนะครับปีที่แล้ว1 เดือนปีนี้ อาทิตย์หนึ่ง นะครับไม่แน่ว่าจะมาอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่า มาถ่ายคลิป ก่อนนั้นวันที่2วันนี้วันที่7 ตุลาคมนะครับ ช่วงนี้ก็นี่ฮะ เขาบอกจะมีพายุเข้านะฮะแต่ก็ไม่แน่ไม่น่าจะรุนแรงสักเท่าไหร่ นะครับผม ก็มาอัปเดตให้กับพี่น้องได้ รับทราบนะครับ แล้วก็ท่านที่มีที่น้ำท่วม นะครับก็ปลูกได้เลยนะครับปลูกได้เลย ผมแนะนำอย่างนี้นะครับพี่น้องจากประสบการณ์ผมแนะนำว่า ก็เลือกไม้ชนิดดังกล่าวที่ผมบอกพี่น้องไปนะครับแล้วก็ปีนี้ก็ให้พี่น้องเปลี่ยนถุงเลยนะครับ เปลี่ยนถุงเพื่อให้มันโตขึ้นใหญ่ขึ้นสูงขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะทนน้ำท่วมได้ดีขึ้นนะครับพอต้นฝนปีหน้าสักพฤษภามิถุนาพวกนี้นะครับแล้วก็ลงมือปลูกเลย นะครับ พอน้ำมันท่วมมามันก็จะได้สู้ได้นะครับอันนี้ผมทดลองมาแล้ว นะครับเพราะว่าปลูกต้นไม้มาหลายไซส์เล็กบ้างใหญ่บ้างแต่สังเกตว่าต้นเล็กๆนะครับสัก30 เซนนี่รอดยากมากนะครับถ้าน้ำมันท่วมสูงท่วมนาน นะครับฉะนั้นก็เปลี่ยนพี่น้องที่มีที่ราบลุ่มน้ำท่วมประจำผมแนะนำให้เปลี่ยนถุงต้นไม้ใส่ถุงสัก 3x9 3x7 เลี้ยงข้ามปีไปเลยนะฮะ เลี้ยงข้ามปีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปปีหน้าเราก็ลงมือปลูก โอเคนะครับขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมช่องนี้นะครับขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยด้วย คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ